สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีลายจับจีบผ้าสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ลายนี้ขึ้นต้นด้วยสี่จีบค่ะ เว้นช่องไฟห่างสิบเซนนะคะ แต่ละช่องห่างสิบเซนค่ะ สม็อกสามเซนนะคะ เริ่ม ต้นด้วยการพับผ้า ให้ความยาว จดพื้นเผื่อไปนิ้วครึ่งค่ะ แล้วเราจับลายก็จะได้ลายที่พอดีกับโต๊ะนะคะ